อ้าวมืดค่ำแล้วเก็บบ้านเก็บรถเลย
ดู
อันเก็บบ้าน
มันเปิดเอง
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
หนอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจออะไร
เจอตัวเธอแดง
อุ้ยเจอของเล่นเหรอ
แม่มันไปอยู่ตรงนู้น
อะไร
น่ะ
มันคืออะไร
ดิงเดโบ
อ้าว ใครเผา หรือว่าใครโยนมา
จูเนียร์
เก็บเลย
อโป อโป จูเนียร์
อโปเป็นคนโยนเหรอ เออโยนมาทำไมลูก
บายเบ แม่เก็บเธอเล่นอันนี้แล้ว
ให้ใครเก็บ
ญี่ปุ่นให้แม่พี่ขอจะเก็บเอง
อ้าว
อโปเก็บอันนั้น
แล้วใครจะเป็นคนเก็บ
เก็บอะไรแม่อยากเล่นอันนี้น่ะ
เอาเล่นตรงไหน
อยากเล่นตอนนี้น่ะ
เอามันมืดแล้วนะมันจะมืดแล้วนะ
เอาสวยสวยน่ะ
ดูสิเนี่ย มันเริ่มมืดแล้วเนี่ย
ป้าแม่
เร็ว
ป้าเอาตะกร้ามาทิ้ง
เอากลับ <laughs> อะไรนะ
แต่เอามาใครเอาตะกร้ามาทิ้ง
<laughs> ยายหรือเปล่า
แม่ เอารถ
อ๋อยายทิ้งเหรอเนี่ย
อโป
ยายทิ้งเหรอ
ใช่อโป
ไม่อันเนี้ย
ยายทิ้ง
เหรอ
ใช่ ไอ้
จริงป่ะ
อโปใช่ มันเปิดเอง
เอ้า อาจจะมี พลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ กลับแล้วกลับบ้านเร็ว